สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High-Tech Micro System ครับ เรามานำเสนอจอ Android นะครับ บวกกล้องบันทึกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซตเลยนะครับ เซตคู่กันเลย จอ Android บวกกล้องบันทึก กล้องบันทึกจะเป็นตัวนี้นะครับ กล้องบันทึกด้านหน้านะครับ คือจะเป็นเซตของเขานะครับ เป็นจอ Android ตัวนี้จอ Android เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ QLED นะครับ ให้ความละเอียดถึง สอง เค เลย บวกกล้องด้านหน้าคือตัวนี้นะครับ หมายถึงเราตัวเนี้ยจะเป็นจอ Android พร้อมกับกล้องด้านหน้ามา ก็คือกล้องบันทึกด้านหน้านั่นแหละ แล้วก็สามารถดูภาพบันทึกย้อนหลังผ่านตัวจอแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันเนี้ยทีมงานได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือกล้องภาพบันทึกด้านหน้านะครับ สามารถออกจอแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ แตะหน้าจอหนึ่งทีแล้วก็มาคลิกดูไฟล์ย้อนหลัง อันนี้คือไฟล์ย้อนหลังนะครับ เราก็เลือกวันเวลาดูได้เลยนะครับ เป็นคลิปละหนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีสามารถตั้งได้นะครับ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ เนี่ยสามารถดูผ่านจอแบบนี้สะดวกสบายมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสเปคจอกันดีกว่า จอตัวนี้จะเป็นจอขนาด เก้าจุดห้า นิ้ว QLED ให้ความละเอียดถึง สอง เค นะครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบกันเลย ตัวนี้จะรับอรองรับซิมด้วยนะครับ รองรับซิมก็คือตัวนี้ จะเป็นสาย RCA นะครับ ผมจะซ่อนไว้ในเก๊ะนะครับ คันนี้จะเป็น Honda City นะ Honda City แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นจอ Android ของเรานะครับ นี่อันนี้จะเป็นสาย RCA เพื่อใส่ซิมได้นะครับ เห็นไหมครับนี่แล้วก็ใส่ซิมไปในนี้ แล้วตัวจอเขาก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตภายในตัวเขาได้เลยนะครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ไว้เสียบ thumb drive ฟังเพลงดูหนังโหลดมาดูได้นะครับ ซ่อนไว้ในเก๊ะโอเค อันนี้ผมใช้โดยการผมไม่ได้ใส่ซิมนะคันนี้ จอตัวนี้ผมจะแชร์สัญญาณ hotspot ให้เขาผมแชร์ไปแล้วเรียบร้อย สัญญาณก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ลองทดสอบกันเลย ซึ่งตอบสนองดีมากนะครับ จอตัวนี้เป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ด้วยนะครับ ลองเล่นสักหนึ่งคลิปหนึ่งวิดีโอ อันนี้จะเป็น YouTube นะ แล้วก็สามารถ ปรับลดเสียง ได้จากพวงมาลัยได้เลยนะครับ
มาด้วยใจเหลือแต่หน้ากาก มาเพื่อจากอย่าฝากหัวใจ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ หลังกำแพงยังมีคน ไม่ได้เพียงใคร
นี่เดี๋ยวผมปรับความละเอียดเป็นพัน พันแปดสิบพี เอาความละเอียดสูงไปเลย โอเค อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ต โอเค YouTube ถ้าเราอยากจะดูแอปอื่นๆก็คลิกมุมขวาด้านบนซ้าย นะครับ เล่นแอปฟังก์ชันอื่นได้นะครับ เอ เอส Play ที วีออนไลน์ดูได้เลย ไลฟ์อ่า ไลฟ์ทีวี อ่า สามารถดูทีวีออนไลน์ได้เลยนะครับ เราก็สามารถเลือกช่องได้ตามปกติเลย สามห้าเจ็ดเก้า หรือว่าช่องอื่นๆพวกนี้ได้หมดเลย ลองเปลี่ยนช่องดู
นี้ถือเป็นฟันเฟืองสำคัญ
อ่า ดูข่าวดูอะไรไปได้หมดเลยนะครับ
ที่ภาครัฐให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและ
อืม แล้วก็ตัวจอ Android ตัวนี้สามารถทำ Wireless CarPlay Wireless Android Auto ได้นะครับ หรือเราจะใช้แมปจากตัวเขาเลยก็ได้แบบนี้ แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ พัทยา พัทยา แล้วก็กดเริ่มนำทาง
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามซอยวิภาวดีรังสิต ยี่สิบสอง แยก สอง เข้าสู่ซอยวิภาวดีรังสิต ยี่สิบสอง แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวิภาวดีรังสิต ยี่สิบสอง
อ่า โอเค อันนี้เราดูแมปอยู่แล้วเราสามารถทำย่อแมปให้จอเล็กเพื่อเล่นแอปอื่นๆ ควบคู่กันไปได้ด้วยนะครับ ก็โดย โดยที่เรานำทางเสร็จนะครับ กด Home แบบนี้ แล้วก็ไปเลือกแอปที่เราต้องการเล่น อย่างเช่น YouTube อ่า ดูข่าวไปด้วย แล้วก็ดูเส้นทางไปด้วยแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวลอง ลองเล่น อ่า ลองเล่นวิดีโอนี้ดู เห็นไหมครับ สามารถย้ายได้ ย้ายตำแหน่งตัวแมปเราได้ ปรับความละเอียดก่อนโอเค มาแล้ว นี่ครับ เรียกฟังก์ชัน Picture in Picture หรือว่าจะดูแมปจอใหญ่แบบเดิมก็ได้นะครับ โอเค สามารถทำได้หลากหลายเลยตัวจอ Android ตัวนี้ Netflix ก็ได้ หรือจะโหลด Play Store นะครับ เข้า Play Store โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ อยากเล่นแอปพลิเคชันอื่นๆ ก็สามารถโหลดได้นะครับ หรือ วี ที วี พวกนี้ก็เล่นได้นะครับ มีซีรีส์ มีหนังอะไรที่ติดตามอยู่ก็สามารถดูในนี้ได้เลย ใช้งานรถแล้วก็เวลาเดินทางนะครับ สามารถเปิดหนังดูไปได้ด้วยเลยนะครับ ตอบสนองเร็วด้วยนะครับ จอตัวนี้อือฮึ อันนี้จะเป็นโฆษณา ให้ดูมุมกว้างนะ นี่เป็น Honda City นะครับ ใส่จอ Android ขนาด เก้า นิ้ว QLED นะครับ ความคมชัด สอง เค มาพร้อมกับตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ กล้องด้านหน้า แบบนี้ ค่อนข้างดีเลย เป็นสินค้าตัวใหม่เลยนะครับตัวนี้ อ่า วี ที วี สามารถทำเป็น อ่า Picture in Picture หรือย่อจอให้เล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดูแมปจอใหญ่ ได้ด้วยครับ โอเค ประมาณนี้ ถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน High Tech Microsystem ได้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไฮไลท์ของเขาอีกทีหนึ่ง ก็คือตัวนี้ฮะ กล้องบันทึก สามารถเปิดตอนไหนก็ได้นะครับ สามารถมาดูย้อนหลังในนี้ได้เลย เกิดอุบัติเหตุปุ๊บ แตะดูย้อนหลัง เลือกช่วงเวลาดูได้เลยนะครับ วันไหน เหตุเกิดวันไหน เวลาไหน คลิกดูเลย ไวมาก ตอบสนองดีมาก หรือว่าคลิปเหตุการณ์นี้เราสามารถลบได้ด้วยเห็นไหมครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันโอเคครับ แค่นี้ก่อนครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ